ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตลาดสดอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเพื่อชวนนักชิมมาชิมก๋วยจั๊บน้ำข้นที่อยู่คู่ตลาดอำเภอบางระกำกว่า 50 ปี ปัจจุบันความอร่อยสืบทอดกันมาถึงรุ่นที่ 3 แล้ว โดยมีคุณพัฒน์ตาสุรินทร์ชาวบ้านตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเป็นเจ้าของร้าน คุณพัฒน์ตาสุรินทร์กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าก๋วยจั๊บป้าดี ธุรกิจร้านขายก๋วยจั๊บนี้เป็นธุรกิจที่คุณแม่ได้สืบทอดความอร่อยมาจากคุณยาย โดยเมื่อก่อนคุณยายขายก๋วยจั๊บอยู่ที่ตลาดอำเภอบางระกำและเมื่อวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารมีงานประจำปี คุณยายก็จะไปขายที่นั่นด้วยก๋วยจั๊บของคุณยายจะเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นและใส่เครื่องในหมู เช่นไส้หมู หนังหมู และตับหมูเป็นต้น เมื่อมาถึงรุ่นของคุณแม่และรุ่นของตนเองที่สืบทอดความอร่อยต่อกันมา จึงเปลี่ยนมาเป็นน่องไก่ ตีนไก่ หมูหมัก เลือดหมู เนื่องในปัจจุบันคนรับประทานเครื่องในน้อยลง โดยน่องไก่ตีนไก่จะตุ๋นจนเปื่อย ส่วนหมูจะเป็นหมูหมัก ไข่ที่ร้านใช้จะใช้ไข่เป็ดลูกใหญ่ ส่วนน้ำซุปจะเป็นน้ำพะโล้ผสมเครื่องเทศ จะมีกลิ่นที่หอมชวนรับประทาน รสชาติกลมกล่อม แทบจะไม่ต้องปรุงรสชาติเพิ่มเติมเลยทีเดียว ก๋วยจั๊บที่ร้านจะมีทั้งเส้นหมี่ขาว เส้นก๋วยจั๊บ และเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ส่วนใหญ่ลูกค้ามักจะสั่งก๋วยจั๊บรวมไก่ ซึ่งจะมีตีนไก่และน่องไก่ชิ้นใหญ่ๆให้รับประทาน จำหน่ายเพียงชามละ 40 บาท พิเศษ 50 บาท สำหรับผู้ที่สนใจรับประทานก๋วยจั๊บป้าดี ร้านจะอยู่ที่บริเวณตลาดสดอำเภอบางระกำ โซนนอกอาคารท้ายตลาด เปิดจำหน่ายทุกวันยกเว้นวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา หรือสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 088-828-2419
สูตรจริงๆแล้วอ่ะของแม่พี่เนี่ยก็คือสูตรมาตั้งแต่ของยายรุ่นยายเนาะรุ่นยายแล้วก็พอมารุ่นแม่ แล้วตอนนี้พี่มาสานต่อรวมกันก็ประมาณ 50 ปีได้แล้วอะค่ะสูตรนี้ค่ะ แล้วก็เดิมของเราเนี่ยมันจะมีพวกเครื่องในพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก๋วยจั๊บสูตรโบราณมีเต้าหู้มีเครื่องในอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือแม่เขาก็เอามาประยุกต์มาทำเป็นพวกตีนไก่น่องไก่แล้วก็ทำให้เข้าเนื้อมันยุ่ยแล้วมันก็จะกินง่าย แล้วก็คนทางเนี้ยแถวเนี้ยก็คือจะชอบ ก็มีก๋วยจั๊บไก่ตีนไก่น่องไก่แล้วก็ก๋วยจั๊บหมูหมักค่ะ ก็คือจะมีเส้นก๋วยจั๊บกับเส้นหมี่ของเราอยู่ท้ายตลาดบางระกำนะคะ เป็นตลาดกลางแจ้งค่ะ ก็คือมาได้เลยส่วนมากพี่จะหยุดวันเสาร์ค่ะขายตั้งแต่8 โมงเช้าถึงบ่าย 2ค่ะ